ข้าเห็นแล้ว โรคระบาด ความตาย ทุกหนทุกแห่ง ไปทุกที่ ข้างนอกไม่ได้ ต้องหยุดเดี๋ยวนี้
ท่านนายกครับ ท่านเห็นคำทำนายของท่านนักพยากรณ์หรือยังครับ
ผมเห็นแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้เราควรต้องรีบจัดการอย่างด่วน
จริงด้วยครับ
เราปิดประเทศกันเดี๋ยวนี้เลยดีไหมครับ
แต่ว่าถ้าปิดประเทศตอนนี้แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศเรามันจะ
นี่ท่านไม่เชื่อท่านนักพยากรณ์อย่างนั้นเหรอ
เออ ก็เชื่อครับแต่ว่า
เห็นกันจัดๆเลยว่าท่านไม่เชื่อ ท่านลบหลู่ท่านนักพยากรณ์อย่างนั้นเหรอ
ไม่
หยุดหยุดเลยนะท่าน
เงียบซะ เราต้องมีมาตรการ
เธอเราได้ยินมาว่ามีคนป่วยแหละ
ฮะจริงเหรอใครเป็นคนป่วยอ่ะน่ากลัวมากเลย
เห็นว่าเป็นเด็กๆแถวนี้แหละ เห็นว่าพวกนั้นอ่ะออกไปเล่นข้างนอกแล้วกลับมาก็ป่วยเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราว่าพวกเราอยู่แต่บ้านตัวเองดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองอ่ะ
ใช่เราก็คิดว่าเรื่องข่าวลือที่ว่ามีโรคระบาดอะมันเป็นความจริงแหละ
ใช่ใช่
Worlds, to seek out new life and new civilizations, to boldly go where no man has gone before.